สวัสดีค่ะทุกคน สิพามาก่อไฟ ก่อไฟดังไฟ จะพามาดังนะคะ สิพาดังไฟจ้ะ อันนี้สำหรับคนที่อยู่ในอาคาร หรือว่าอยู่ในห้องเช่าเนาะค่ะเนาะ ก่อไฟ บ่มีเชื้อเพลิง กระดาษทิชชู่ เอาเก่าๆ ก็ได้ เก่าๆ ที่เช็ดปากแล้ว <laughs> นี่น้ำมัน ใช้น้ำมันพืชที่ใช้แล้ว น้ำมันพืชเก่า จุดไฟ นี่ วางถ่าน บ่ต้องไปใส่ยางรถ บ่ต้องไปใส่ถุงพลาสติกนะคะ เพราะว่ามันจะเกิดเขม่า ปลิวไปติดตามหลังคาบ้าน ติดเสื้อผ้า เนี่ย ง่ายๆ ค่ะ ง่ายๆ เนี่ย ใช้น้ำมันพืชที่เก่าแล้ว น้ำมันพืชที่ทอดแล้ว เก็บใส่ขวดไว้ เนี่ย แบบเนี้ย เก็บใส่ขวดไว้ เอาไว้ใช้ประโยชน์ได้อีก เนี่ย ง่ายๆ จ้ะ ง่ายๆ ง่ายนิดเดียว เอาถ่านล้อมไว้ เนี่ย ดังง่าย ดังง่าย ก็จะมีควันเล็กน้อย เดี๋ยวก็หายไป มันบ่เกิดเขม่าค่ะ แต่ถ้าใส่ถุงยาง ถุงพลาสติก หรือว่ายางรถ หรือว่าเศษยางต่างๆ มันจะเกิดเขม่า เนี่ย ติดง่ายนิดเดียว บ่ต้องไปหาเชื้อเพลิง บ่ต้องไปหาง่าไม้แห้ง เนี่ย